สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ เป็นดวงของคนโสดสนิทประจำเดือนมีนาคมนะ ปี 66 นะคะ มาถึงชาวกุมภ์นะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทางลัคนาแล้วก็ราศี การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยค่ะ โสดสนิทเนี่ยอยากให้เป็นคนที่ไม่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์เลยนะคะ ถ้าคุณมีคนคุยแบบคุณให้สถานะคนคุยแล้วเนี่ยแนะนำให้ดูเป็นดวงทั่วไปเนาะ เมย์ทำนายให้แล้วนะคะ ทางรายปักษ์รายเดือนเลยนะคะ ใครที่เป็นชาวส่องนะคะ ใครที่แอบชอบชาวกุมภ์อยู่เข้ามาดูดวงนี้ได้เผื่อจะมีคุณนะคะ อยู่ในดวงของชาวกุมภ์นะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่แบบพลังงานความรักทั่วไปนะคะ ให้กับคนโสดสนิทนะคะ ไพ่ให้6ใบนะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ จะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้าง ไพ่6เหรียญ ไพ่ดีมากเลยนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ถ้าจะมีความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ก็จะมีความสัมพันธ์ที่มี balance นะคะ คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่จริงใจ ให้ความรักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ เป็นการให้ได้รับที่เท่ากันนะ ก็ถ้าเจอใครที่น่าสนใจก็เปิดใจได้นะ ไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูพลังงานของคุณนะคะ มี7ถ้วยกลับหัวนะคะ มี High Priestess มี Lover กลับหัว มีไพ่8เหรียญ มี9ดาบกลับหัว แล้วก็ King ถือเหรียญ มีความเป็นไปได้สูงนะคะ คุณกุมเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์รุนแรงอยู่แล้ว และไพ่ขึ้นมาก็ตอกย้ำในเรื่องของเสน่ห์ของคุณนะคะ ไพ่ High Priestess เนี่ยหมายถึงคนที่มีความรู้มากนะคะ ทั้งเรื่องด้านบู๊แล้วก็ด้านบุญเลยนะคะ ก็คุณเนี่ยเป็นคนที่ภายนอกก็ดูดี หน้าตาดีนะคะ มีเสน่ห์ แล้วก็ในเรื่องของฐานะคุณก็ดี เป็นผู้นำด้วย การงานของชาวกุมเนี่ยก็มักจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ เป็นหัวหน้าคนอะไรแบบนี้ ช่วงนี้คุณน่ะมีโอกาสจะได้เจอกับพวกรักสามเศร้าเยอะนะคะ คนที่แอบมาชอบคุณแล้วก็พยายามที่จะเข้ามายื้อแย่งเอาหัวใจคุณไปครอบครองอะนะแล้วก็คุณอาจจะเจอลักษณะนี้มาสักพักแล้วนะคะ มีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย แต่ในช่วงมีนาคมเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณจะมีโอกาสได้เลือกแล้วนะคะ ก็จะตัดตัวเลือกทิ้ง แล้วก็จะได้ลงเอยกับคนที่เขามี balance พอๆกับคุณอย่างที่เมย์บอกไพ่6เหรียญก็คือว่าอาจจะเสมอกันเช่นศีลเสมอกันหรือว่าฐานะอะไรเสมอกันนะคะ แล้วก็ความจริงใจเนี่ยมีให้เท่าๆกัน ก่อนหน้านี้เวลาที่มีตัวเลือกเข้ามาคุณกุมอาจจะกุ้มใจนะคะมีไพ่เก้าดาบขึ้นมาเนาะกับหัวก็คือในอดีตการที่ว่ามีหลายๆคนเข้ามาอยากเอาชนะใจเราบางทีเราก็เลือกไม่ถูกนะคะทำให้เราเครียดแต่ในช่วงมีนาคมเมย์มองว่าคุณจะตัดสินใจได้มันจะมีเหตุปัจจัยอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้ว่าคนไหนเหมาะกับคุณนะคะก็คือคนที่เขามีความสม่ำเสมอกับคุณเนี่ยแหละ8เหรียญแล้วก็ไพ่คิงถือเหรียญก็คือมีทั้งฐานะที่ดีนะคะมีความมั่นคงแล้วก็มีความรักที่ต้องการที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตนะคะเป็นความรักแบบมี commitment นะคะคนคนนี้เหมาะสมกับคุณมากเมื่อคุณตัดสินใจเลือกได้แล้วเนี่ยคุณจะมีความสุขนะคะกับคนคนนี้นะรับพลังงานบวกได้เลยนะคะดีใจกับชาวกุมด้วยหลายๆท่านจะบ่นกับเมย์ว่าไม่รู้จะเลือกใครนะคะสำหรับคนโสดนะ เดี๋ยวเรามาดูคำพยากรณ์ในส่วนไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ สำหรับแรกเนี่ยเมย์จะเปิดเป็นไพ่ Romance Angel นะคะเป็นไพ่ที่ดูดวงความรักนะคะโดยตรงเนาะ ใครสนใจเปิดไพ่ส่วนตัวกับเมย์ก็ add ไลน์ได้เลยนะคะ information อยู่ตรงต้นคลิปนะ add ไลน์ได้เลยนะคะ ขอพลังงานไพ่ Romance Angel 3ใบให้กับชาวกุมในเดือนมีนาคมนะคะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ มีไพ่ Flirt นะคะมี Love Yourself First แล้วก็ Engagement มีคนเข้ามาจีบคุณเยอะนะคะอย่างที่บอกจะมีคนมาเอาอกเอาใจนะคะรายล้อมคุณเยอะแยะไปหมดนะคะทำให้คุณมีความสุขจักรวาลบอกว่าการจะตัดสินใจจะเลือกใครเนี่ยอยากให้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะว่าเราอยู่กับใครแล้วเนี่ยเรามีความสุขที่สุดนะคะ Love yourself first คือคุณอย่าไปมองว่าคนนี้น่าสงสารกว่านะคะคนนี้เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้หรือว่าคนนั้นเขาเก่งอยู่แล้วถ้าเขาไม่มีเราเขาก็อยู่ได้อย่าไปคำนึงแบบนั้นเวลาจะเลือกคู่เนี่ยให้คำนึงถึงตัวเองนะคะนี่มียกตัวอย่างเราพอใจเรามีความสุขเราเป็นตัวของตัวเองกับใครให้เลือกคนนั้นนะคะไม่ต้องไปคิดแทนคนอื่นนะอันเนี้ยมันจะทำให้คุณเลือกถูกคนนะที่ผ่านมาคุณอาจจะใจอ่อนไปเลือกคนที่ดูเหมือนเขาจะเสียใจถ้าไม่มีเราอะไรแบบนี้อย่าไปทำแบบนั้นนะคะจักรวาลแนะนำแล้วคราวนี้ให้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเรามีความสุขแบบไหนเลือกแบบนั้นนะคะ engagement ก็คือหลังจากคุณตัดสินใจแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันจะพัฒนากันได้แบบรวดเร็วเลยนะคะคุณก็จะมี engagement แล้วก็ สามารถที่จะอยู่กันได้ตลอดชีวิตเลยสำหรับคนคนนี้เพราะเขาก็มีความจริงใจกับคุณนะคะ บางคนอาจจะตามหาคู่แท้มาครึ่งชีวิตแล้วนะคะตัดสินใจได้นะคะช่วงนี้นะ เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่คำแนะนำปิดท้ายกันนะคะจะใช้เป็น Angel Answer นะคะใครมีคำถามอะไรตั้งคำถามในใจได้นะคะเผื่อว่าหน้าไพ่ตรงนี้จะตอบคำถามคุณได้ค่ะ ดีใจด้วยนะคะเท่าที่เปิดมาหน้าไพ่ดีมากนะคะ ขอพลังงาน3ใบนะคะให้กับชาวกุมภ์ Communicate clearly remain positive be happy change นะคะจักรวาลบอกว่าให้คุณ communicate นะคะก็คือการสื่อสารนะคะ clearly ก็คือการสื่อสารให้มันตรงประเด็นให้มันชัดเจนไปเลยจะเลือกใครนะคะก็ให้บอกเขาให้ชัดเจนไปเลยแล้วคนที่คุณไม่เลือกเนี่ยคุณก็ต้องบอกเขานะคะให้ชัดเจนเช่นเดียวกันจะได้ไม่เกิดปัญหาเป็นรักสามเศร้าในอนาคตนะ remain positive นะคะอย่างไรก็ตามให้มองโลกในแง่บวกไว้ก่อนอย่าไปคิดว่าพอตัดสินใจแล้วมันจะมีอะไรที่วุ่นวายนะคะหรือว่าจะมีการทำให้ใครบางคนเสียใจอย่าไปคิดแทนเขานะคะให้เลือกเนี่ยเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างที่เมย์บอกแล้วก็ be happy change เมื่อคุณตัดสินใจเลือกได้แล้วเนี่ยคุณจะมีความสุขมากๆเลยคุณจะพบกับจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะในเรื่องของความรักนะก็รับคำแนะนำแล้วก็พลังงานบวกไปใช้นะคะวันนี้ขอบคุณชาวกุมภ์ขอบคุณชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเมเม่ด้วยค่ะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าลองใส่กับหินที่เป็นโทนสีหวานๆอ่อนๆด้วยกันก็จะ สวยหวานมากเลยนะคะ คิคุเลยค่ะ สไตล์สาวญี่ปุ่นค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chaiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ